สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องการพยากรณ์ดูดวงโดยอาจารย์กิ่งฟ้าหรือว่าช่องกิ่งฟ้า สอง สี่ หก ห้า Channel นะคะ ต้อนรับเข้าสู่การทำนายดวงเป็นประจำเลยนะคะ เข้าสู่ดวงรายเดือน ประจำเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หรือ สองพันยี่สิบสอง นั่นเองนะคะ ก็สวัสดีปีใหม่ไทยนะคะทุกท่าน เป็นวันสงกรานต์ Days แล้วนะคะ เป็นเดือนของร้อนแบบร้อนสุดๆมากๆนะคะ ยังไม่ทันเข้าเมษาก็ร้อนมากแล้วนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขแล้วก็รักษาสุขภาพทั้งกายและใจมากๆนะคะ ไปไหนมาไหนก็ขอให้ปลอดภัยหายห่วงนะคะ แล้วก็มีสติทุกๆย่างก้าวในชีวิตด้วยนะ โอเค ก็สำหรับการทำนายดวงอาจารย์จะบอกเสมอนะคะ ว่าอาจารย์ทำนายโดยภาพรวมคือกว้างนะคะ มันไม่สามารถตรงได้กับทุกท่านอยู่แล้ว เรียกว่า general reading ฉะนั้นดูสิ่งเหล่านี้เนี่ยเป็นแนวทางพอดูอย่างมีสติมากๆนะคะะแล้วก็นำไปปรับ adapt นะคะต่างๆนะคะ ถ้าเราดูอย่างมีสติอาจารย์เชื่อว่าเราสามารถเอาไปปรับแล้วก็สามารถเป็นคนที่อยู่เหนือดวงได้นะคะะฉะนั้นก็อยู่ที่ตัวเราเองเป็นคนกำหนดดวงชะตาไม่ใช่ไพ่หรือคำทำนายของอาจารย์กิ่งฟ้านะคะอ่ะก็สำหรับท่านใดที่ชอบดูเป็นพวก Pick a Card Pick a Stone ในแบบฉบับของอาจารย์กิ่งฟ้านะคะ ที่มีร่วมเกือบ สี่ร้อย กว่า episode แล้วนะคะ รู้สึกว่าจะ สามร้อย เกือบ สี่ร้อย แล้วนะคะ ก็เรียกว่าทำมาประมาณ สี่ ปีกว่า เพราะว่าอาจารย์จะเป็นรุ่นที่แรกๆที่ทำหรือบุกเบิกมากๆเลยนะคะ ก็เลยมีเยอะนิดหนึ่งนะคะ เป็น timeless เปิดมาดูเมื่อไหร่ก็ได้นะคะ จะมีเอกลักษณ์ก็คือเป็นพี่หิน Lucky Charm Stone ต่างๆนะคะ แล้วก็เห็นแต่มือกับไพ่ไม่เห็นหน้าอาจารย์นะคะ อันนั้นก็มีเยอะแยะมากมายไปดูกันได้ถ้าใครเบื่อเบื่อเหงาๆนะคะ อาจารย์จะแปะ playlist เอาไว้ด้านล่างตรง description แต่มีอีกอันนึงที่จะเป็นคอนเทนต์ที่เพิ่มมาเมื่อไม่นานนี้เองเมื่อไม่กี่เดือนนะคะ ก็ชื่อว่า เค เอฟ is Extra นะคะ จะเป็น Pick a Card เหมือนกันนะคะ แต่อันนั้นจะเห็นหน้าอาจารย์มาเจอเจอหน้าตากันบ้างนะคะ ก็สามารถไปดูได้นะคะ จะมีประมาณแค่ประมาณ สามสิบ กว่า episode นะคะ หรือ chapter ก็ไปดูใน playlist ที่อาจารย์แปะเอาไว้ใต้ description ได้เลยนะคะ แต่ตอนนี้อาจารย์คิดว่าเราต้องไปเริ่มรับฟังรับชมดวงรายเดือนเมษายนกันเลยดีกว่าค่ะ
สวัสดีนะคะสำหรับชาวราศีกันย์นะคะ ประจำเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ เรามาดูดวงเป็นแนวทางกันเลยดีกว่าทำนายจากไพ่พิฆเนศแล้วก็ไพ่ทาโรต์อย่างเช่นเดิมนะคะ เรามาเริ่มกันเลย ราศีกันย์ อู้ไพ่ขึ้น achievement ตั้งแต่ต้นเลยนะคะ แล้วก็ delight Page of Swords The Fool Knight of Cups Knights อ่าขออภัยค่ะ King of Pentacles The Hierophant The Magician Three of Wands The Empress Ten of Cups King of Cups The Death and the last one ใบสุดท้ายนะคะจะเป็น Eight of Swords โอเค พลังงานขึ้นพลังงานความสำเร็จนะคะ พลังงานขึ้นคำว่ามีคนรักคนเมตตา แล้วก็รวมถึงคุณจะมีความสุขนะคะ แต่หนึ่งอย่างที่อาจารย์จะบอกเลยว่าช่วงนี้คุณจะเหมือนมีความว่าใจนักเลงค่อนข้างเยอะเหมือนกัน อาจจะมีเพื่อนฝูงเยอะเพิ่มมากขึ้น อ่า แต่อย่างที่บอกคือหนึ่งอย่างนะ ต้องบอกเลยว่าอย่าลืมรักและเคารพตัวเราเอง บางทีบางคนรักคนอื่นมากกว่ารักตัวเองนะคะ จนกระทั่งบางทีเราอาจจะต้องไปเดือดร้อนเพราะเรื่องของคนอื่น อ่า อันนี้เป็นคำเตือนไปเลยนะ อ่า แล้วก็ อ่า ด้วยความที่บางทีเรามีความใจนักเลง ใจกว้างใจใหญ่ เราเองอาจจะเป็นคนที่ชอบช่วยเหลือคนอื่น แต่ให้ช่วยเหลือ คนเท่าที่เราไหวนะคะ แต่บางทีเราช่วยเหลือเกินไป เราเองจะได้รับความเดือดร้อนแทนนะคะ ฉะนั้นตรงนี้ต้องเอาไปเป็นข้อคิดละกันนะคะ อ่า แต่ถ้า แต่ถ้าเราเองเราบอกว่า เออ เราช่วยอย่างมี limit นะ อ่า อาจารย์ก็มองโอเคแหละ แต่บางคนช่วยอย่างมี limit ชีวิตเกินร้อยมาก มันเลยทำให้บางทีมันอาจจะกลับมาปวดหัวทีหลัง หรือว่ามาทุกข์ใจทีหลังได้นะคะ ด้วยความปรารถนาดีเลยเป็นห่วงก็เลยต้องพูดออกไปนะคะ เพราะพลังงานไพ่ขึ้นมาแบบแบบนั้นนะคะ ถัดไปที่อาจารย์เห็นก็คือเป็นพลังงานที่ว่าช่วงนี้คุณทำอะไรก็ตามแต่มักที่จะแบบมีคนแบบคอยสนับสนุน อาจจะเป็นเจอเจ้านายดีเจอลูกน้องที่ดี หรือว่าอาจจะเจอเพื่อนร่วมงานที่ดีนะคะ อาจจะมีการร่วมมือในการทำอะไรบางอย่าง ทำงานโปรเจกต์อะไรสักอย่างหนึ่งเพื่อให้เกิดผลสำเร็จก็เป็นได้ แต่มันเกิดจากการที่ร่วมมือร่วมใจจากหลายๆฝ่ายนะคะ หรือคุณอาจจะได้รับคำปรึกษาจากหลายๆฝ่าย แรงบันดาลใจดีๆอะไรอย่างเงี้ย เป็นไปได้เหมือนกันเพื่อมาเอามาปรับอะไรในงานเนื้องานของคุณก็เป็นได้นะคะ แล้วก็พลังงานของคุณนะคะ ช่วงนี้เนี่ย ถ้าใครที่ทำอาชีพเกี่ยวกับเรื่องการค้าขายการเจรจาซื้อมาขายไปต่างๆนะคะ หรือว่าเป็นอาชีพที่อาจจะเกี่ยวกับเรื่องการติดต่อประสานงานต่างๆ ช่วงนี้จะโดดเด่นเป็นพิเศษ มันเหมือนกับว่าเงินจะเข้ามาดี เงินจะเข้ามาแบบดีมากๆ แล้วก็รวมถึงเหมือนเรียกว่ากวักเงินกวักทองเข้ามาเลยนะคะ อ่า แล้วก็พลังงานขึ้นคำว่าอ๋อถ้าใครทำเกี่ยวกับเรื่องของสวยงามของประดับตกแต่งช่วงนี้ก็เด่น แต่บางท่านอาจจะแปลว่าช่วงนี้อาจจะพยายามทำให้ตัวเองดูสวยดูหล่อดูดีอ่าต่างๆก็ได้หรือเหมือนเพิ่มความมั่นใจหรือว่าดูแลสุขภาพมากยิ่งขึ้นก็เป็นได้นะคะ ก็เลยบอกว่าช่วงนี้ค่อนข้างมีเสน่ห์แล้วก็รวมถึงเหมือนอาจจะทำทำศัลยกรรมก็ได้สำหรับบางท่านนะคะอ่าอันนี้ก็เป็นสิทธิ์ของเรานะคะ ก็ดูอ่าหมอหรือคลินิกที่ไว้ใจได้ละกันนะ เพราะว่าช่วงนี้มันเหมือนบางท่านอาจจะแบบเหมือนพยายามทำอะไรบางอย่างให้รู้สึกว่ามีการเปลี่ยนแปลงในตัวเราเองก็เป็นได้นะอ่าบางท่านอาจจะแปลว่าช่วงนี้ถ้าคุณเบื่อคุณเหงาหรือว่า เกิดอะไรที่มันเป็นอาการเรื่องทางใจ เกิดอาการเบื่อหรือว่าอ่าก็ให้พยายามไปท่องเที่ยวบ้างอ่าถ้าคุณได้หยุดในวันสงกรานต์ในเดือนเมษาใช่ไหมคะก็ไปท่องเที่ยวบ้างไปรับพลังงานด้านบวกจากที่อื่นบ้างแต่ก็รักษาสุขภาพด้วยนะคะสถานการณ์โควิดยังคงอยู่เนาะอ่าแล้วก็พลังงานก็เลยขึ้นว่า ตัวคุณเองอะค่ะ ช่วงนี้ก็คืออาจจะเด่นเรื่องเจรจาก็จริง การติดต่ออะไรต่างๆ หรือการพิมพ์การแชทการคุยการสื่อสารทุกชนิดค่อนข้างเด่นอยู่แล้ว แต่ให้คิดก่อนพูดคิดก่อนทำด้วยจะได้ไม่มีปัญหาอะไรใดๆตามมา เพราะว่าช่วงนี้ต้องระวังนะคะ คนที่มีอายุน้อยหรืออายุงานน้อยกว่าเรานะคะ อาจจะทำปัญหาให้กับเราได้นิดหน่อยนะคะ แต่เรียกว่าเป็นปัญหาที่ยังแก้ไขได้ อ่า อันนี้ก็เป็นคำเตือนด้วยเช่นเดียวกัน อาจจะเกิดขึ้นไม่เกิดขึ้นก็ระวังเอาไว้ไม่เสียหลายอะไรนะคะ อ่า ช่วงนี้ทำอะไรก็ตามแต่รีบลงมือทำ อย่า อย่าปล่อยให้เป็นความฝันที่มันแค่เกิดขึ้นแล้วก็หลุดลอยไป อยากสานฝันให้สำเร็จให้เกิดผลลงมือขยันหมั่นเพียรอดทนพยายามทำต่อไปเลยนะคะ เพราะว่าช่วงนี้ถ้าคุณพยายามอะไรสักอย่างหนึ่งมีโอกาสประสบผลสำเร็จ หรือว่าเป็นรูปร่างเป็นชิ้นเป็นอัน หรือว่ามีโอกาสที่จะได้รับข่าวดีจากการที่เราลงมือทำด้วยความตั้งใจ นะคะ ฉะนั้นอยากได้อะไร อยากประสบความสำเร็จอะไร ทำมันนะคะ ลงมือทำเลย เพราะว่าช่วงนี้เป็นโอกาสที่ดีสำหรับคุณ คุณจะได้รับโอกาสดีๆ หรือโอกาสใหม่ หรือมีคนยื่นโอกาสมาให้สำหรับตัวคุณ คุณต้องรับโอกาสตรงนั้น ถ้ารู้สึกว่าเป็นโอกาสดีๆ ที่ถ้าเราไม่รับมันจะเป็นแค่ความฝันที่หลุดลอยไป จงรับโอกาสตรงนั้นเอาไว้นะคะ โอเค ก็ขอให้คุณโชคดีมากๆ ตอนนี้เรามาเริ่มดูในเรื่องการงานแบบเจาะลึกกันเลยดีกว่าว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ ไพ่ขึ้น The Tower The Hermit Temperance Two of Pentacles มีโอกาสใหม่ๆเข้ามานะคะ บางท่านอาจจะแปลว่าจบจากบางสิ่งบางอย่างที่ไม่ใช่ เดินทางเส้นทางใหม่ที่ดีมากขึ้นกว่าเดิมจริงๆด้วย บางท่านอาจจะลาออกจากงานที่ที่เดิมมาทำงานที่ใหม่ หรือออกจากงานที่เดิมอ่าไปทำงานที่เป็นเรียกว่าธุรกิจส่วนตัวของคุณก็ได้ บางท่านอาจจะมีการเดินทางไปต่างประเทศ เปลี่ยนแปลงตัวเองใหม่ เนี่ยทำอะไรใหม่จริงๆมันเป็นการแบบการเปลี่ยนแปลงการหมุนเวียน หรือว่า มีเรื่องท้าทายเข้ามานะคะอ่ามีเรื่องท้าทายเข้ามาในชีวิตของเราที่เราเองอาจจะต้องเอามา ปรับปรุงแก้ไข เอามาพัฒนาตน มาเริ่มต้นใหม่ พลังงานขึ้นดีมาก เป็นพลังงานของการเปลี่ยนแปลงแบบที่แท้ทรู ถ้าสมมติว่าบางท่านอาจจะทำงานอยู่ที่เดิม อาจจะแปลว่าคุณอาจจะได้รับงานมอบหมายที่สำคัญมากยิ่งขึ้น หรือมีการปรับเปลี่ยนตำแหน่ง หรือว่า อาจจะแปลว่า มีแสงสว่างที่เกิดขึ้นในเรื่องการทำงาน เพราะบางท่านอาจจะแบบรู้สึกว่าโอ้ทำงานอย่างมืดมัว แต่ตอนนี้อาจจะมีคนมาช่วยเหลือ หรือว่ามีแรงบันดาลใจอะไรสักอย่างหนึ่ง มีแรงกระตุ้นในการทำต่อไป แล้วก็พลังงานของคุณนะคะ มัน มันเรียกว่าประสบความสำเร็จเลย แต่ก่อนที่จะประสบความสำเร็จเนี่ย คุณต้องผ่านอะไรมาเยอะแยะมากมาย อาจจะเหนื่อยก่อนที่จะได้ดี แต่เป็นเรื่องปกติค่ะ คนเราทำอะไรแล้วมันไม่ ไม่เหนื่อยมีบ้างไหม มันก็ อาจจะมีบางอย่าง <laughs> แต่ส่วนมากแล้วคนที่กำลังสร้างเนื้อสร้างตัวกำลังทำงานอยู่ ยังไงก็มันต้องแลกมาด้วยความเหนื่อยอยู่แล้ว เป็นเรื่องปกติอาจารย์ยังเหนื่อยเลย เราเหนื่อยไปพร้อมกัน และก็ประสบความสำเร็จไปพร้อมกันด้วยเช่นเดียวกันนะคะ เพราะว่าพลังงานขึ้นยังขึ้นความสำเร็จอยู่ตั้งแต่ไพ่พระพิฆเนศขึ้นมาแล้ว อันนี้ก็ขึ้นแบบความสำเร็จให้กับตัวคุณ บางท่านอาจจะแปลว่าจับช่องทางในการทำเงินได้เพิ่มมากขึ้นกว่าเดิม มีลู่ทางในการทำเงินเพิ่มมากขึ้นกว่าเดิม หรือว่าในหนึ่งงานที่คุณทำคุณอาจจะต้องทำหลากหลายอย่าง ประหนึ่งเป็น one stop service เลยอย่างเงี้ยนะคะ มีการขยายกิจการเป็นได้เหมือนกัน บางท่านที่ทำอาชีพที่เกี่ยวกับเรื่องหมอแพทย์พยาบาลต้องบุกต้องลุยช่วยเหลือคนอื่น หรือว่าเป็นอาชีพที่ทำมากกว่าหนึ่งอย่าง เป็นพวก multitasking หรือว่าเป็นอาชีพที่เกี่ยวกับเรื่องครูบาอาจารย์การเดินทาง การหรือว่าเป็นอาชีพที่ไม่อยู่ติดกับที่ เป็นอาชีพที่อาจจะให้คำแนะนำให้คำปรึกษา เป็นอาชีพที่อาจจะ งานบริการต่างๆนะคะ หรือซื้อมาขายไปค้าขายการเจรจาสื่อออนไลน์เด่นมาก ถ้าคุณตั้งใจลงมือทำนะ เด่นมากๆ ดีมากๆนะคะ แต่อย่างที่บอกนะคะ เหนื่อยนิดนึง เอานะ สู้ต่อไป เป็นกำลังใจให้มากๆ เพราะว่ามันกำลังที่จะได้ดีนะคะ เรียกว่าค่อยๆสั่งสมประสบการณ์ สั่งสมสิ่งต่างๆนะคะ เดี๋ยวมันก็ได้ดีของได้ดีแน่นอน ไม่ต้องห่วงนะคะ เพราะว่าเนี่ยเป็นพลังงานที่ดีมากๆเลย ให้อาจารย์เป็นห่วงแค่อย่างเดียวคือเรื่องอารมณ์ของคุณ อันนี้ต้องปรับนะ ต้องปรับนะ ไม่ใช่ว่าเราไม่ปรับเราจะไม่มีความสุขนะ พยายามปรับปรุงเรื่องอารมณ์ ดึงสติกลับมาให้ได้ อย่าอารมณ์เหวี่ยงให้มาก หรือว่าบางทีบางท่านอาจจะบอกอาจารย์คะหนูไม่ได้อารมณ์เหวี่ยงค่ะ แต่หนูอะทะเลาะกับตัวเองและสับสนในตัวเอง เดี๋ยวมันจะหาคำตอบได้ เดี๋ยวคุณอาจจะได้รับคำแนะนำอะไรบางอย่างก็เป็นได้นะคะ มันจะมีอะไรบางอย่างที่เรียกว่ากระตุ้นในเรื่องความคิด กระตุ้นในการทำงาน กระตุ้นในการที่เราจะเดินหน้าก้าวต่อไปอย่างแน่นอนนะคะอ่ะถือว่าเลิศดีนะคะ ถัดไปนะคะ ในเรื่องการเรียนล่ะเป็นยังไงบ้าง การเรียนระวังในเรื่องการทะเลาะกับเพื่อนนิดนึงนะ บางทีบางคนแบบอาจจะทำงานกลุ่มอ่าหรือว่าอยู่ดีเพื่อนที่มหามหาลัยหรืออะไรก็ตามแต่ระวังกันนิดนึงนะคะ เรื่องหรืออาจจะแปลว่าช่วงนี้อาจจะมีการแข่งขัน แข่งขันการสอบแข่งขันการเรียนแข่งขันอะไรสักอย่างนึง มันแปลว่าเราเองต้องรู้แนวข้อสอบ ต้องพยายามมากคนอื่นเขาหลายๆเท่า อ่านหนังสือให้เยอะ อ่ามีการช่วยเหลือกันเกิดขึ้น อาจารย์ก็มองว่ามันมีการเหมือนมีการแข่งขันการแข่งแย่งอะไรสักอย่างหนึ่งในเรื่องการเรียน อาจจะแปลว่ามีการรอคอยกำลังรอให้เปิดสอบรออะไรบางอย่างก็ได้นะคะ แต่เนี่ยมันเป็นพลังงานของคำว่าเราต้องรู้ทันท่วงทีเราต้องรู้ล่วงหน้ามันแปลว่ารู้แนวข้อสอบ เอาแนวข้อสอบเก่ามาลองทำดูนะคะ หรือว่าพยายามศึกษาหาความรู้ให้มากเรียนเพิ่มเติมถึงจะทำสำเร็จค่ะ เพราะใบสุดท้ายจริงๆคือความสำเร็จนะอ่าแต่เกิดจากการที่เราต้อง active ตัวเองด้วย แล้วก็รวมถึงอาจจะแบบเจอครูบาอาจารย์ หรือว่าเจอเพื่อนหรือเจอใครสักคนหนึ่งที่แบบช่วยติวช่วยสอนเพิ่มเนี่ยมันมีโอกาสที่จะเกิดขึ้นได้ ถือว่าดีมากๆในเรื่องการเรียน ฉะนั้นอย่าขี้เกียจขยันอดทนหมั่นเพียรต่อไปสู้ๆนะคะ ถัดไปในเรื่องการเงินเป็นยังไงบ้าง The Emperor ขึ้นมา Queen of Cups ขึ้นมา Two of Swords นะคะ Four of Swords Five of Pentacles The High Priestess อ่าในเรื่องเงินของคุณเนี่ยมันหามาได้เยอะเนาะแต่ใช้เยอะเหมือนกัน เหมือนกับว่าบางท่านอาจจะหมดไปกับการช้อปปิ้งออนไลน์ ซี เอฟ เยอะไปหมดเลย หมดไปกับเรื่องการเล่าเรียน หมดไปกับกิเลสตัณหา หมดไปกับการเสริมสวยสมหล่อได้ แต่ถ้าเรารู้สึกหมดไปแล้วเราสามารถที่จะ งอกให้เงินมันงอกเข้ามาเพิ่มอ่ะ คือ คือ คือปั๊มเงินหาเงินเพิ่มได้ก็ ก็คือเป็นสิทธิ์ของคุณ เพราะว่าช่วงนี้คุณหาเงินได้เยอะจริง แต่ใช้เงินเก่งจริงด้วยเช่นเดียวกัน เหมือนเงินค่อนข้างรั่วไหล พยายามแบ่งส่วน อันนี้คือเรารู้แล้ว อันนี้มันเป็นดวงของเดือน เดือน เดือนเมษาใช่ไหมคะ แต่อาจารย์จะลงก่อนอยู่แล้ว ฉะนั้นเราเองต้องมีสติในการใช้ตังค์และอย่าสร้างหนี้เพิ่ม ไม่ฉะนั้นวุ่นวายแน่นอนนะคะ ช่วงนี้อย่าเพิ่งสร้างอะไรแบบสร้างหนี้เพิ่ม <laughs> พูดตรงๆเลยนะคะ อย่าเพิ่งสร้างหนี้เพิ่ม แต่บางท่านอาจจะหมดไปกับเรื่อง บางคนนะ อันนี้ไม่ใช่ว่าทุกคนนะ บางท่านอาจจะทำอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องเลสิกตา หรือทำอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องแบบสายตา หรือว่าสุขภาพอะไรเงี้ย อย่างที่อาจารย์บอก หรือว่าอาจจะทำศัลยกรรมต่างๆนะคะ มันจะมีโอกาสหมดเงินไปกับบางสิ่งบางอย่างที่เรารู้สึกว่าเราพอใจที่จะหมดนะคะ อืม หรือว่าต้องระวังนิดนึงว่าเรื่อง สุขภาพของตัวเราหรือคนในครอบครัว อืม ระวังหน่อยนึงนะคะ อืม โดยเฉพาะบริเวณขา อืม แล้วก็พลังงานที่อาจารย์เห็นอีกหนึ่งอย่างก็คือ ช่วงนี้เนี่ยบางคนทำงานมากก็คือจะยิ่งได้เงินมากอยู่แล้วค่ะ คือมันเหมือนเป็นคำว่าบ้าระห่ำมากเท่าไหร่ ยิ่งได้เงินมากตามนะ ตามมาเท่านั้น แต่ถ้าบางคนบอกว่าอาจารย์คะเงินเดือนมันฟิกซ์อยู่ก็คือแบบได้เงินเดือนตามประจำอยู่ก็คือคุณเองก็ไม่ได้เดือดร้อนอะไรก็คือยังยังมีพอโปะไปเรื่อยๆอยู่อะค่ะ แต่ก็อย่าสร้างหนี้เพิ่มเท่านั้นเองนะคะ ที่อาจารย์ยังคงเตือนอยู่ เพราะว่าพลังงานขึ้นชัดเจนมากๆเลยนะคะ พยายามใช้กับอะไรที่รู้สึกว่ามันเป็นประโยชน์แล้วก็ต่อยอดในอนาคตได้ อ่า ทั้งธุรกิจหรือเรื่องเรียนหรืออะไรก็ตามแต่ที่มันสามารถต่อยอดในอนาคตได้ ถือว่าโอเค หรือว่าหมดเงินอาจจะไปบุบริวารหรือลูกหรือค่าเล่าเรียนอะไรต่างๆของของของคนอื่นก็เป็นได้นะคะ มันก็ถือว่าเป็นเรื่องที่จำเป็นอยู่ที่ต้องหมดไปเนอะอันนั้น <laughs> คือไม่ได้เราไม่สร้างหนี้เพราะว่ามันไม่จำเป็น คือที่อาจารย์จะบอกคือจุดประสงค์อย่าใช้เงินไปกับเรื่องอะไรที่มันไม่จำเป็นนะคะ เหมือนอะไรที่เราเราเรายั้งเอาไว้ก่อนได้คือยั้งเอาไว้ทำเรื่องอื่นๆที่เราพร้อมมากกว่านี้ก็ได้นะคะ ถัดไปสำหรับเรื่องความรักคนโสด เอาโสดสนิทก่อนนะคะ The Chariot The Devil ขึ้นมา Two of Cups ขึ้นมา King of Wands Page of Wands อาจารย์มองว่ามีโอกาสที่จะมีคนเข้ามา แต่ต้องระวังนิดนึงคนที่มีเจ้าของเข้ามา ต้องระวังมากๆ ถ้าเราไม่รู้ไม่ผิด แต่ถ้าเรารู้เมื่อไหร่ว่า อู้ตายแล้วคนที่เข้ามาไปสืบสอบประวัติ อ้าว เขามีเจ้าของมาหลอกลวงเราถอยออกทันที อย่าไป ไป ไป ไปดิ่งลงกับเขา อย่าไปลงอะไรกับเขา คือเขาเรียกว่า อย่าไปดิ่ง ไปไปร่วมกรรมกับเขาถอยออกมาทันทีนะคะ แต่อาจารย์ก็ยังมองว่าคุณอาจจะเจอคนที่โอเคและไม่โอเคในเวลาเดียวกัน บางท่านอาจจะเจอคู่แท้ไปเลยเนี่ยแต่ในระหว่างก่อนที่จะเจอคนที่ดี บางท่านอาจจะแปลว่าเพิ่งผ่านเหตุการณ์เลวร้ายเกี่ยวกับเรื่องความรักก็ได้ หรืออาจจะต้องเจอคนที่แบบอาจจะเป็นบททดสอบให้กับเราก่อนที่จะเจอคนที่ดีก็เป็นได้ แต่การเจอของคุณต้องเจอจากการเดินทางทั้งนั้นเลย หรือเจอจากการที่เราร่วมงานไปทำงานเข้าสังคมมันถึงจะเจอจะเป็นอารมณ์นี้เลยเนี่ยหากเจอคนที่ดีขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ เพราะว่ามีโอกาสที่จะเจอใครสักคนที่เรียกว่าเหมือนเป็นคู่หุ้นส่วนชีวิตอ่าเรียกว่าเป็นคู่แท้เป็นคู่ที่เรียกว่าตามหากันมานานหรือคู่ที่ศีลเสมอกัน แต่เจอจากการเดินทางจริงๆ <laughs> แต่ถ้าเจอผ่านสื่อออนไลน์เป็นไปได้ไหมเป็นไปได้ แต่ขอให้คุณดูคนดีๆสแกนหมายถึงว่าดูคนนานๆ ไม่ใช่ว่าทุกคนจะไว้ใจได้ ในออนไลน์ก็ตามหรือว่าเจอเป็นตัวเป็นๆก็ตาม ดูกันนิดนึงนะคะ ถ้าเลือกผิดชีวิตเปลี่ยนเลยนะคะ ชีวิตคนเรามันสั้น ฉะนั้นถ้ามีแล้วมันไม่ดีอยู่โสดไปดีกว่า ถ้ามีต้องมีให้ดีกว่าตอนที่โสด ถ้ามีแล้วมันไม่ดี ฉันอยู่โสดดีกว่า จงรักและเคารพตัวเราเองให้มากๆนะคะอ่าพร้อมเมื่อไหร่ค่อยเปิดโอกาสละกันเนาะ ถ้ายังไม่พร้อมก็ไม่เป็นไร ไปลุยงานเงินเรียนก่อนก็ได้ เอาหลักความเป็นจริงอยู่บนความเป็นจริงด้วยนะจ๊ะ ถัดไปนะคะ คนโสดที่สถานะคลุมเครือไม่ชัดเจน มีการเดินออกจากกัน มีการไม่คุยกันนะคะ มีการเริ่มต้นคุยกับคนอื่น หรือว่าเริ่มต้นใหม่นะคะ ฉะนั้นคนที่คุณคุยอยู่ถ้ามันไม่ใช่จริงๆ จะมีเหตุออกไปค่อนข้างชัดเจนมากๆ มีกำแพงที่กั้นบางๆอยู่ หรือว่ามันเหมือนไปต่อกันไม่ได้ หรือมีอะไรบางอย่างที่รู้สึกว่ามันไม่ใช่ มันไม่คลิก หรือแปลว่ามามาหายหายนะคะ ยังมีคำว่า choice เผื่อเลือกอยู่ อะไรเงี้ย มันจะเป็นอารมณ์สับสนอยู่ แต่ถามว่ามันจะมีคนอื่นเข้ามาไหม มีโอกาสที่จะมีคนอื่นเข้ามาสูงมากๆเลยนะคะ ถัดไปสำหรับคนที่มีแฟนนะคะ หรือว่าคนที่มีคู่นั่นแหละ แล้วก็หรือว่าคนที่แต่งงานแล้วเป็นยังไงบ้าง นะคะ อันนี้คนที่มีแฟนก่อน อาจารย์มองว่าก็ไปได้เรื่อยๆ ก็ถือว่าโอเค แต่บางท่านอาจจะแบบว่ามีการแต่งงานมั่นหมายก็ได้ค่ะ อาจจะมีข่าวดีในเรื่องนี้ก็ได้ หากเป็นเช่นนั้นก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ แต่ถ้าบางท่านอาจจะอยู่กันไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย ก็ถือว่าโอเค มันเหมือนกับว่าบางท่านอาจจะช่วยกันทำมาหากิน พยายามที่จะสร้างเนื้อสร้างตัวร่วมกัน บางท่านอาจจะแปลว่าต้องระวังคนคนเดิมๆของเก่าอาจจะกลับมาเป็นบททดสอบให้กับเราหรือเปล่า ต้องระวังนิดนึง เรามีคู่แล้วนะ ต้องดูดีๆนะคะ อ่า อย่าให้มันเป็นปัญหาแบบมีอะไรอย่างอื่นมาแทรกแซงคุณทั้งสองคนนะคะ ถือว่าถ้ารักกันจริงบทพิสูจน์ตรงนี้ต้องผ่านไปให้ได้ อาจจะเป็นอุปสรรคระยะทาง หรือว่ามีอะไรกันเดิมๆเก่าๆ คนเก่าๆกลับมาหรือเปล่า มาเป็นบทพิสูจน์ให้กับตัวคุณทั้งสองคนหรือเปล่า ไม่รู้ว่ามาจากฝ่ายไหนนะ แต่มันเหมือนมีเข้ามาเท่านั้นเองนะคะ แต่ถ้ามองอีกมุมนึงอาจจะแปลว่าคุณทั้งสองคนเนี่ยไปจากกันไม่ได้ก็คือรักกันมากๆ ยังคงอยู่ไปด้วยกันต่อ แล้วก็ช่วยกันสานฝันสร้างครอบครัว หรือว่าช่วยกัน ทำมาหากินต่างคนต่างทำงาน แต่สุดท้ายก็คือมีอะไรก็มาให้กำลังใจซึ่งกันและกัน อาจารย์มองว่าจริงๆความรักของคนที่มีคู่หรือมีแฟนค่อนข้างยังไปในทิศทางที่ดีอยู่นะคะ สำหรับคนที่แต่งงานแล้วก็คือค่อนข้างโอเคอยู่เหมือนกันเช่นเดียวกันนะคะ แต่ต้องระวังระวังในเรื่องเงินเรื่องทองนิดนึงนะคะสำหรับคนที่มีคู่มันจะมีปัญหาอะไรบางอย่างเกี่ยวกับเรื่องเงินเรื่องทองหรือคุยกันไม่ลงตัวอะไรบางอย่างหรือเปล่าเกี่ยวกับเรื่องผลประโยชน์ต้องระวังตรงจุดนี้นะคะ อ่ะเรามาดูต่อสำหรับเรื่องสุขภาพนะคะเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวขอสับไพ่แป๊บนึงนะคะ สุขภาพ แต่ที่มันเด้งเข้ามาในหัวอาจารย์คือระวังเรื่องตานะตั้งแต่ต้นเลยนะยังไม่ทันเปิดไพ่แต่อาจารย์เห็นในเรื่องของดวงตาปวดหัวปวดศีรษะต้องระวังหรือว่าตาแห้งหรือว่าใช้สายตาเยอะเกินไปสายตาเปลี่ยนค่าสายตาเปลี่ยนนะคะปวดศีรษะปวดหัวมันจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องไมเกรนหรือว่าขมับเบ้าตาอะไรเงี้ยระวังนิดหนึ่งนะคะ อ่ะเรามาดูเพิ่มเติมแล้วกัน อืม มีผู้คุ้มครองอยู่ต้องบอกแบบนี้นะเหมือนถ้าใครที่เป็นคนที่หมั่นกระทำความดีในรูปแบบต่างๆนะคะบุญกุศลของคุณยังคงมีหมุนเวียนใช่ไหมคะเหมือนตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้ถ้าจะไม่ไม่สบายหรือป่วยอะไรก็ตามแต่หรือว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตามแต่ประหนึ่งว่าจะมีอะไรคุ้มครองคุณให้คุณหายดีหรือว่าเป็นแค่แป๊บเดียวก็ดีขึ้นหรือว่าแคล้วคลาดปลอดภัยนะคะอันนี้บอกไว้ก่อนตั้งแต่ต้นเลยนะคะ อ่าแล้วก็ อ่าอยู่ในความไม่ประมาทไปไหนมาไหนอ่าระวังเรื่องการขับรถระวังในเรื่องเอ่อเดินไปไหนมาไหนก็คือมองซ้ายมองขวานิดนึงละกันคือ เอ่อจะเดินทางทางน้ำหรือทางไหนก็ตามแต่คือบางทีบางครั้งสวดมนต์นิดนึงก็ดีหรือว่าสวดบทหลวงปู่ทวดลองไปหาใน Google ดูนะคะเป็นการเหมือนอ่าเรียกว่าเรียกกำลังใจมีสติขึ้นมาแล้วก็เป็นเหมือนแบบคุ้มครองภัยให้กับเราไม่ว่าเราไปไหนมาไหนนะคะอยู่บนความไม่ประมาทนะ แล้วก็ เอ่อ ระมัดระวังในเรื่องของคำว่า อ๋อโอเค ถ้าใครที่อาจจะ คือบางท่านมันเหมือนกับว่าเรื่องอาหารการกินนะคะต้องระวังในเรื่องอาหารเป็นพิษหรือว่าทานอาหารอะไรที่มันผิดสำแดงหรือว่าทานอาหารไม่ตรงเวลากระเพาะก็ถามหาทานมากเกินไปหรือทานผิดเวลากรดไหลย้อนถามหาได้ต้องระวังเกี่ยวกับเรื่องอาหารการกินนะคะอ่าหรือบางทีอาจจะน้ำหนักขึ้นอะไรเงี้ยอุดมสมบูรณ์อะไรเงี้ยอาจจะเป็นได้หรือว่าน้ำหนักลงฮวบเกินไปคือคือต้องรักษาสุขภาพนิดนึงมันเหมือนกับว่ามีอะไรบางอย่างที่มันไม่ balance ไม่พอดีนะคะหรือว่าอ๋อจริงๆถ้าพูดถึงระวังน้ำในหูไม่เท่ากันด้วยบางคนอาจจะเกี่ยวกับเรื่องหูหรือว่าปวดหูหรืออะไรเงี้ยมันจะเป็นแบบบริเวณด้านหน้าด้านบนได้ด้วยเหมือนกันนะคะหรือเนี่ยทำศัลยกรรมอะไรก็ตามแต่ก็คือดูคลินิกหรือดูหมอที่ไว้ใจได้ด้วยละกันนะคะต้องระวังตรงจุดนี้ด้วยนะอันนี้ก็คือเป็นการพูดการเสริมนะคะเฉยๆอ๋อโอเคตอนนี้เรามาดูในเรื่องการทำบุญนะคะอาจารย์ก็จะบอกเสมอว่าพ่อแม่บุพการีผู้มีพระคุณสำคัญอันดับต้นบางท่านอาจจะเป็นพ่อแม่บุญธรรมพี่ป้าน้าอาปู่ย่าตายายใครก็ตามแต่ที่ดีกับเรา
กตัญญูให้มากที่สุด อาจารย์เข้าใจว่าโลกเรามีสองมุม มีมุมสว่างมากๆกับมีมุม dark มุมสว่างบางท่านอาจจะแบบพ่อแม่ดีมากๆ น่ารักกับเรามากๆ เลี้ยงดูเรามาดีก็กตัญญูให้มากที่สุดละกัน อย่างตัวอาจารย์อาจารย์ก็เป็นการดูแลแล้วก็ให้เงินเท่าที่เราไหวเนาะ เอาแบบที่เราไม่เดือดร้อนอ่ะ ท่านก็ไม่ได้ขออาจารย์อะไรอะไรอาจารย์หรอกค่ะ แต่อาจารย์อยากให้ พอเรายิ่งให้ไปโห มันยิ่งได้กลับมาเยอะมากกว่าที่เป็นอยู่ คือมันหมายความว่าเรามีจิตบริสุทธิ์ที่อยากจะดูแลท่าน เพราะว่าอาจารย์ก็จะบอกเสมอว่าไม่มีใครอยู่แบบค้ำฟ้าอยู่แล้วนะคะ ฉะนั้นมันก็ ใช้เวลาที่เหลืออยู่ให้มากที่สุดกับพวกท่านนะคะ เพราะว่าอะไรก็ไม่แน่นอนในชีวิตนะคะ ฉะนั้นทำดีให้มากที่สุดละกันนะคะ อันนี้ก็เป็นการบอกกล่าวที่เหลือก็อยู่ที่ตัวเราเองแหละค่ะ ทำเท่าที่เราไหว เอาแบบที่เราไม่ฝืนใจละกันนะคะ ถัดไปในมุม dark ที่เราเห็นตามข่าวแล้วกันนะ อืม พ่อแม่ที่น่ากลัวอะไรก็ตามแต่ที่เราเห็น ก็ถ้าคุณอยู่ในสถานการณ์นั้นอาจารย์เข้าใจว่าเป็นเรื่อง sensitive มากๆนะคะ เรื่องครอบครัว แต่อาจารย์แค่จะบอกเฉยว่ากตัญญูเท่าที่เราไหว ทำเท่าที่เราไหว อาจารย์เชื่อว่าทุกคนมีเหตุผลเป็นของตน แล้วก็รู้อะไรควรทำไม่ควรทำ แค่จงมีศีลธรรมและมีสติมากๆเท่านั้นเอง อาจารย์เชื่อว่าคุณจะหาทางออกได้ แล้วก็ทำเท่าที่ไหวแล้วกันนะ ถัดไปทำบุญนอกบ้าน อาจารย์ขอดูเพิ่มเติมให้นิดนึงนะคะ ว่าเราควรจะทำบุญกับอะไรบ้างนะคะ พลังงานขึ้นคำว่าจริงๆพูดตรงๆเลยนะ ในเดือนนี้ของคุณทำบุญกับอะไรก็ตามแต่ทำได้หมดเลย ถ้าเรารู้สึกว่าใจอยากที่จะทำตรงนั้น อาจจะเป็นการบริจาคทาน การไถ่ชีวิตโคกระบือ ช่วยเหลือน้องหมาน้องแมว ช่วยเหลือช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ ช่วยเหลือคนยากไร้ของกินของบริโภค สร้างโบสถ์สร้างวิหาร สร้างอะไรก็ว่ากันไป สร้างห้องน้ำ สร้างสาธารณประโยชน์ มูลนิธิช้าง ทำได้หมดเลย ไปทำซะ แล้วก็การนั่งสมาธิค่ะ คือบุญนะ คุณจะบริจาคอะไรทำได้เลย เป็นจิตอาสาก็ได้ หรือบริจาคของเก่าของมือสอง เสื้อผ้ามือสอง ไปทำได้เลย เลือกเลย จะทำอะไรทำ แต่ขอให้ทำสักหนึ่งอย่าง มันจะเป็นการฝึกนิสัยว่าเป็น เป็นเหมือนนิสัยรู้จักการให้ การที่ลดความตระหนี่ในใจเรา คือนั่นคือการทำบุญที่ถูกต้องนะคะ แล้วก็เรื่องเนี่ย การนั่งสมาธิเนี่ย คือเขาเตือนขึ้นมาเลย ถ้านั่งสมาธิได้จะยิ่งดีนะคะ การสวดมนต์บททั่วไปอาจารย์แปะไว้ด้านล่างแล้ว เป็นบททั่วไปเนาะ เสริมด้วยพระคาถาเงินล้านเป็นเสียงของกิ่งฟ้าสวดได้นะคะ จะเป็นของหลวงพ่อปานวัดบางนมโค อำเภอเสนา จังหวัดอยุธยา หลวงพ่อฤาษีวัดท่าซุง จังหวัดอุทัยธานีนะคะ แต่เป็นเสียงของกิ่งฟ้าสวด แล้วก็จะมีตัวอาจารย์เอง แล้วก็พระอาจารย์ของกิ่งฟ้านะคะ เรียบเรียงวิธีการสวดยังไงให้เห็นผลนะคะ แล้วก็เป็นเสียงบทสวดของอาจารย์หนึ่งร้อยแปดจบไปฟังดูได้นะคะ ถัดไปนะคะ ก็คือการนั่งสมาธิอย่างน้อยนั่งสักหนึ่งนาทีก็จะยิ่งดีนะคะ หนึ่งนาที ห้านาที สิบนาที ค่อยๆเพิ่มก็ได้ อาจารย์เชื่อว่า หกสิบ วินาที อาจารย์เชื่อว่าทุกคนทำได้นะคะ นั่งสมาธินิดนึง แต่ถ้าบางท่านไม่สะดวกใจจริงๆในการสวดมนต์นั่งสมาธิก็หากิจกรรมอย่างอื่นทำให้เกิดสมาธิหรือสติได้นะคะ วาดรูป วาดเขียน ถัก knitting ทำงานฝีมือ บางท่านอาจจะ เป็นการที่อยู่กับธรรมชาติให้ธรรมชาติบำบัดอยู่กับน้องหมาน้องแมว social detox คือละจากสื่อโซเชียลสื่อออนไลน์แล้วก็ทำหาหางานอดิเรกที่เราชอบฟังเพลงปรับสมาธิอาจารย์ชอบมากค่ะฟังใน YouTube มีเยอะแยะมากมายของต่างประเทศมีเยอะมากเลยนะคะลองฟังดูได้นะคะเหมือนเสียงแบบน้ำตกน้ำไหลเสียงบรรเลงเหมือนในสปาอย่างนั้นนะคะแล้วก็หากิจกรรมทำให้เราแบบสบายใจคือเหมือนกับว่าเป็นการเหมือนปรับจูนสมาธิของเราเป็นการดึงพลังงานด้านบวกเข้ามาเหมือนมีความสุขอะค่ะพอสติมาปัญญาเกิดสิ่งดีๆมันจะดึงดูดเข้าหาตัวเราคือพลังงานด้านบวกหรือพลังงานจักรวาลที่เรากำหนดที่จะให้เข้ามาฉะนั้นอย่าพยายามดึงพลังงานด้านลบเข้ามานะคะขอให้คุณและครอบครัวของคุณมีความสุขมากๆนะคะอ่าหมั่นกระทำความดีด้วยนะคะเพราะคนทำชั่วได้ดีไม่มีแต่อย่างที่บอกคือถ้า ถ้ามันเหมือน ถึงวิบากกรรมเมื่อไหร่ถ้าคนที่ทำชั่วมันก็จะเข้าหาตัวเราเองไวนะคะแต่ถ้าเราทำดีอาจารย์เชื่อว่าวันหนึ่งยังไงก็ตามแต่บุญกุศลตรงนี้จะหนุนนำเราแน่นอนฉะนั้นทำทุกอย่างด้วยความพอดีไม่มากไม่น้อยเกินไปเป็นคนดีได้เป็นได้เลยนะคะเป็นแล้วดีมากๆการเป็นคนดีแต่ต้องเป็นโดยที่เราเองไม่เดือดร้อนนะอาจารย์ก็ขออนุญาตจบคำทำนายแต่เพียงเท่านี้ค่ะอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกิ๊งๆเป็นกำลังใจให้อาจารย์ติดตาม Facebook Fanpage ได้ TikTok ได้ ไอ จี ได้มีสอง ไอ จี วันนี้ลาไปก่อนนะคะทุกท่านบ๊ายบายค่ะ
อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆ เป็นกำลังใจให้อาจารย์กิ่งฟ้าทำคลิปต่อไปในอนาคต และสามารถติดตามอาจารย์กิ่งฟ้าได้จากช่องทางอื่นค่ะ ที่อาจารย์แปะลิงก์เอาไว้ใต้ description ไม่ว่าจะเป็น Facebook Fanpage Instagram หรือ TikTok ค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขทั้งกายและใจนะคะ วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปอื่นๆค่ะ สวัสดีค่ะ